สวัสดีครับผมลงถ่ายแต่รถนะครับวันนี้พามาดู Ford 6610 สองเพลาครับนี่ เอา คันนาออกครับ ติดอกหรือเปล่าเจ็บตรุง ติดอกครับ พอเลย เป็นลมครับติดอกครับ คนขับเจ้าเดิมครับนี่ สายซิ่งว่าได้ครับ คันนี้เห็นว่าเบ็ดเสร็จซื้อมา65ครับ 650,000ครับคันนี้ แต่ก่อนมาเนี่ยจะเป็นเพลาเดียวครับแล้วก็สั่งประกอบเป็นสองเพลา ตีนคันนาเลยโอ้แน่นอนมากครับ จะปั้นคันนาใหม่ครับนี่ ก็ถือว่าดีนะครับฟอร์ดทำมาดีมากเวลาขนาดเพลาเดียวเนี่ยยังดันดินได้ครับ แต่ว่าถ้ารถไถ สองเพลารถน้อยๆนะครับ ที่มา รถไถแบบพวกคูโบต้าอิซูกินี่ถ้าปลดดันเพลาเดียวนี่จะดันไม่ได้นะครับผมลองดูแล้ว ผมลองขับอิซูกิดูนี่ถ้าเพลาเดียวนี่ไม่ได้เลย จัดจริงครับแกวิ่งเกียร์สองมาเลย แต่ต้องยอมรับเขานะฟอร์ดนี่เขา เวลาไถนี่ไถได้สวยมากครับ สังเกตแถวเขตอำเภอประโคนชัยนี่จะไม่ค่อยมีรถเล็กไถนะ มีแต่ประเภทรถแบบฟอร์ดนะครับฟอร์ดเป๋าเดียวงี้ ก็ อันนี้แกขับนี่แกกินเปอร์เซ็นต์ครับ10%นะครับนี่ แน่นอนมากนี่กาจ้างกินเปอร์เซ็นต์นี่ ปิดคันนาใหม่ครับ นาเก่าโละออก ส่วนมากรถใหญ่ๆอย่างนี้ก็ ถ้าดันดินหรือดันปรับที่นานี่จะไร่ละ650นะครับไถก็205น่าจะประมาณนั้น ถ้าไถนานี่ ไม่อยากจะวิ่งตามครับวิ่งตามไม่ทันจริงๆครับ คันนี้เอามาจาก ตลาดแท็กเตอร์ชลบุรีครับ ขอลพบุรีครับพูดผิดครับ เห็นว่าแกจะมาเอามาอีกคันหนึ่งนะครับนี่ เจ้านี้ว่าจะเอามาอีกคันหนึ่ง เพราะว่าก็เพิ่งออกรถเกี่ยวมาครับ ระวังกำแพงนะป๋า แต่ยอมรับนี่ฟอร์ดในเสียงเขา สะใจมากครับ ก็รถไถแรกๆเลยก็นี่นะครับฟอร์ดแล้วก็มา เป็น คูโบต้าแล้วก็จอห์นเดียร์ก็เริ่มจะมาดังนะครับช่วงนี้ ก็ พักหลังนี่ก็ไม่ได้ขายแล้วครับ70 PC 70นะครับเพราะว่า ได้ออกจากทีมงานแล้วครับ ก็ออกมาอยู่บ้านเฉยๆครับ งานการไม่ได้ทำแล้วครับ ส่งเขาสวยมากครับ ดัน พอไถ ดันดินน้ำนี่ ดันประกบเป็นคันนา ไปนู่นแล้ว បើប៉ុណ្ណេះឯងធ្វើយ៉ាងណាដើរបាន ធ្វើយ៉ាងណានឹងដើរបាន
แปดหมดอยู่โน่นเลยแปดติดมา ห้าโล พอเดือบาน
នោះហើយ
เอ็น ในเพื่อเบียร์เพื่ออังคอมตา เบียร์ เล่นครับ แม่กี่มาเพื่อโคตรเด้อ
ขนาดรถใหญ่ยังจะไม่ค่อยเข้าเลยครับเนี่ย ดินค่อนข้างแข็งมากครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถด้วยนะครับ ผมก็ขอจบด้วย Ford 6610 สองเพลานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ